สวัสดีค่ะ มาเรียนกันต่อเลยนะคะ กับพื้นที่ผิวและปริมาตรของ ปริซึมนะคะ ปริซึมเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีลักษณะแตกต่างกันตามลักษณะของฐานหรือหน้าตัดนะคะ ถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งผิวข้างของปริซึมแต่ละรูปจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริซึม จะมีฐานนะคะ ผิวข้างตั้งฉากกับฐาน มีทั้งปริซึมตรงและปริซึมเอียงนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูจะกล่าวถึงปริซึมตรงนะคะลูก ลักษณะของปริซึมนะคะ เราจะเรียก ตามลักษณะของฐานดังที่ครูได้กล่าวไว้นะคะ รูปที่1ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะเรียกปริซึมสามเหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปที่ยกมายกตัวอย่างก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม คางหมูนะคะ เราก็เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ถ้าฐานเป็นห้าเหลี่ยมก็เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมได้เลยนะคะ ปริซึมปกติเป็นปริซึมตรงที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมปกติ และ จะมีคำว่าลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์เป็นปริซึมตรงที่มีหน้าทั้งหมดหรือหน้า พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทั้ง6ด้านเท่ากันเราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ มีตัวอย่างเพิ่มนะคะ ปริซึมฐานหกเหลี่ยมปกติ ปริซึมที่มี หน้าตัดหรือผิวข้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็จะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ปริซึมสามเหลี่ยม ซึ่งรูปนี้นะคะ ปริซึมมันนอนอยู่เนาะ ฐานจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ มีสองฐานที่เท่ากัน ลักษณะของปริซึมนะคะ จะเห็นว่ารูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปหลายเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนะคะ และอยู่บนระนาบที่ขนานกัน เส้นที่ต่อระหว่างจุดมุมที่สัมผัสกันนะคะ เราจะเรียกว่าสันนะคะ ซึ่ง สันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าสัน มาดูกิจกรรมนะคะ เราสร้างรูปปริซึมดังรูปมี2รูปนะคะ ปริซึมรูปเล็กแล้วก็รูปใหญ่ ตรงนี้เราเรียกว่าฐานนะคะ ที่ครูเช็คถูก สี่เหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่าผิวข้าง นักเรียนมองตรงนี้อาจจะ ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูภาพคลี่ พอเราคลี่ออกมานะคะ อันนี้คือฐานของรูปใหญ่ แล้วก็ผิวข้างของรูปเล็ก รูปที่2นะคะ ฐานก็คือตรงนี้ที่ครูเช็คถูกนะคะ ฐานมี2ฐานที่เท่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นผิวข้าง หลังจากที่เราทำภาพคลี่ออกมาเพื่อที่จะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็มาแทนค่าตามสูตรพื้นที่ผิวของปริซึมก็คือพื้นที่ฐานทั้งสองบวกกับพื้นที่ผิวข้างนะคะ พื้นที่หน่วยจะเป็นตาราง ถ้าความยาวให้มาเป็นหน่วยก็จะเป็นตารางหน่วย แต่ถ้าความยาวให้มาเป็นเซนติเมตร เราก็จะเรียกว่าตารางเซนติเมตร ถ้าเรามาแยกส่วนประกอบของปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีฐาน2ด้าน นะคะ กว้าง4 ยาว6 ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือฐานมี2ด้าน ผิวข้างกว้าง4 ยาว8นะคะ ก็จะมีด้านนี้คือผิวข้างคู่ที่2 ส่วนผิวข้างคู่ที่3ก็คือ กว้าง6 แล้วก็ยาว8นะคะ เรามาแทนค่าตามสูตรพื้นที่ผิวของปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานทั้ง2บวกกับพื้นที่ผิวข้างนะคะ ค่าที่ได้ก็คือ208 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เพราะว่าความยาวที่ให้มาเป็นเซนติเมตร ต่อไปนะคะ ครูจะกล่าวถึงเรื่องปริมาตรของปริซึมนะคะ นักเรียนลองพิจารณารูปที่ครูกำหนดให้ นะคะ จะเห็นว่าปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจะมีความกว้างนะคะ ความกว้างอยู่ด้านล่าง นะคะ ความกว้างอยู่ตรงนี้มี1 2 แล้วก็3หน่วยนะคะ แล้วจะมีความยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ความยาว8หน่วย แล้วก็จะมีความสูงคือด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็คือ6หน่วยนะคะ ให้นักเรียนมาแทนค่า การหาปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยม สูตรเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ 144 หน่วยของปริซึมจะเป็นลูกบาศก์นะคะ ความยาวให้มาเป็นหน่วย เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับลูกบาศก์หน่วย สรุปก็คือปริมาตรของปริซึมใช้สูตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กัน โจทย์บอกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีความกว้าง 3 หน่วย ความยาว 4 หน่วย แล้วก็ความสูง 7 หน่วย ดังรูปนะคะ เรามาแทนค่าสูตรของปริมาตรปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็จะใช้กว้างคูณยาวนะคะ เท่ากับ3คูณ4แล้วก็คูณความสูงคือ 7 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 84 ลูกบาศก์หน่วย ง่ายไหมคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ โจทย์กำหนดว่าปริซึมสามเหลี่ยมมีปริมาตร 60 ลูกบาศก์เซนติเมตร และมีความสูงอยู่ที่ 5 เซนติเมตร แต่โจทย์ถามว่าพื้นที่ฐานเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนแทนค่าสูตรก่อนเลย ปริมาตรของปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ เราแทนค่าปริมาตรที่โจทย์กำหนดให้มาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ ปริมาตรปริซึมเท่ากับ 60 โจทย์กำหนดความสูง นักเรียนแทนค่าตรงสูตรตรงนี้ได้เลยนะคะ คือความสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่ฐาน มันมี 5 คูณอยู่ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนย้าย 5 ไปอีกข้าง จากคูณย้ายมามันก็จะกลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่นักเรียนได้ก็คือพื้นที่ฐานมีค่าเป็น 12 ตารางเซนติเมตรนะคะ ง่ายไหมคะ หลังจากที่เราได้เรียนมาคาบที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูจะสั่งงานให้นักเรียนเนาะลองไปทบทวนดูในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ม.2 เล่ม 2 นะคะ หน้า 131 นะคะ หน้า 131 จะเกี่ยวกับเรื่องของปริซึมนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 8 ข้อ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูได้ทางใต้เม้นต์หรือว่าจะเป็นแชทก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ